สำหรับผู้ป่วยที่เป็นไข้เลือดออกและมีอาการช็อกเนี่ยส่วนใหญ่จะตรวจพบว่าคนไข้เนี่ยจะซึมลง แล้วก็ความดันจะแคบนะคะคือความดันระหว่างตัวบนกับตัวล่างเนี่ยน้อยกว่า 20 มิลลิเมตรประหลอดนะคะอันนี้เนี่ยก็แสดงว่าช็อกเราก็ต้องเปิดให้น้ำเกลือทันทีนะคะการรักษาช็อกของไข้เลือดออกเนี่ยต่างกับช็อกอื่นๆนะคะคือถ้าช็อกอื่นๆเนี่ยเราจะให้ปริมาณน้ำเกลือเนี่ยมากนะคะแต่ถ้าเป็นไข้เลือดออกเนี่ยนะคะเราจะให้น้อยกว่านะคะในเด็กเนี่ยเราจะให้ประมาณ 10 ซีซีต่อกิโลต่อชั่วโมงนะคะไม่ให้มากกว่านี้ถ้าให้มากกว่านี้เนี่ยน้ำเหลืองก็จะรั่วเข้าไปในท้องในปอดเยอะคนไข้จะหายใจลำบากจะมีปัญหามาอีกนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องดูว่าที่เจอบ่อยๆก็คือความดันแคบแต่ถ้าสมมติว่าผู้ป่วยไข้เลือดออกเนี่ยนะคะที่มีความเข้มข้นของเลือดแล้วก็มีเกล็ดเลือดต่ำเนี่ยนะคะถ้าช็อกแล้วก็มีความดันต่ำเนี่ยอันนี้เราต้องคิดถึงเลือดออกด้วยนะคะเราก็ต้องดูความเข้มข้นของเลือดนะคะถ้ามันไม่เพิ่มขึ้นมันตกลงแต่เกล็ดเลือดต่ำเนี่ยอันนี้อาจจะต้อง เตรียมเลือดไว้ให้ด้วยนะคะแสดงว่าอาจจะมีเลือดออกซึ่งอาจจะเห็นไม่ชัดเจนจะอยู่ภายในส่วนใหญ่จะออกในกระเพาะนะคะ คุณแม่คะน้องเขาเนี่ยนะคะเป็นไข้เลือดออกแล้วก็กำลังอยู่ในอาการช็อกนะคะความดันเขาแคบแล้วก็ความเข้มข้นของเลือดเนี่ยเพิ่มขึ้นเยอะเลยแต่ไม่เป็นอันตรายคุณแม่ไม่ต้องตกใจนะเดี๋ยวหมอให้น้ำเกลือตรงนี้นะคะแล้วเดี๋ยวก็ช็อกก็จะดีขึ้นแต่ระยะวิกฤตเนี่ยอาจจะอยู่ประมาณสักวันหนึ่งนะคะอาจจะต้องให้น้ำเกลือสักวันหรือ2วันแล้วก็จะดูดีขึ้นนะคะถ้ามาเร็วและทันเวลาก็ช็อกนิดเดียวไม่ได้ช็อกรุนแรงมากนะคะแม่ใจเย็นๆนิดนึงนะคะเดี๋ยวหมอให้น้ำเกลือเลยนะคะเจ็บนิดนึงนะคะพระเอกนะนิดเดียวนะ
นิดเดียว นะคะ นิดนึงน้องเดียวนะ ไม่ต้องกลัวลูกนะนิดนึงนะ เจ็บนิดเดียวค่ะนิดเดียวลูกเอาเข็มเล็กๆนะคะ
สำหรับผู้ป่วยที่ช็อกชนิดของน้ำเกลือที่ให้เนี่ยต้องมี โซเดียมสูงนะคะเราจะใช้ isotonic salt solution นะคะในกรณีนี้เนี่ยเราใช้ 5% dextrose acetate นะคะอันนี้ก็เป็นน้ำเกลือที่มีส่วนประกอบเหมือนพลาสมามากที่สุดนะคะแต่ว่าในทั่วๆไปเราใช้ 5% normal saline ได้นะคะ 5% dextrose in normal saline ได้ค่ะคุณแม่คะเดี๋ยว หมอจะให้เขาอยู่ในโรงพยาบาลนะคะถ้าไม่มีโรคแทรกไม่มีอะไรเนี่ยปกติเนี่ยก็ประมาณ 2-3 วันก็กลับบ้านได้นะคะน้ำเกลือเนี่ยก็จะให้ประมาณสักเฉลี่ยก็ประมาณ2วันนะคะแล้วก็จะพ้นระยะอันตรายนะคะวันที่3สังเกตอาการแล้วก็น่าจะกลับบ้านได้นะคะไม่ต้องเป็นห่วงนะคะเพราะว่าเราสามารถที่จะดูแลแล้วก็ป้องกันได้ถ้าเข้ามา ถ้าช็อกยังไม่นานนะคะส่วนใหญ่พยากรณ์โรคไม่มีปัญหาค่ะ ในผู้ป่วยไข้เลือดออกประมาณ 20-30% เนี่ย การใช้น้ำเกลือธรรมดานะคะอาจจะไม่เพียงพอเนื่องจากผู้ป่วยมีพลาสมารั่วมากนะคะ อาจจะต้องใช้น้ำเกลือชนิดพิเศษนะคะก็คือ colloidal solution ที่มีความเข้มข้นสูงกว่าพลาสมานะคะที่เราเรียกว่าเป็น plasma expander นะคะ 10% dextran 40 ใน normal saline นะคะการให้นะคะ ข้อบ่งชี้ก็คือในรายที่คนไข้เริ่มมีเห็นว่ามีภาวะน้ำเกินหน่อยๆนะคะเช่นมีตาบวมนะคะท้องอืดแล้วก็เริ่มแน่นอึดอัดละนะคะหรือว่าผู้ป่วยที่มีความเข้มข้นเนี่ย hematocrit สูงอยู่ตลอดเวลาเลยเกิน 20% อาจจะ 25 หรือ 30% เนี่ยนะคะห่างกัน 4-6 ชั่วโมงเนี่ยอันนี้เราต้องพยายามดึง hematocrit ลงมาให้ได้เลยนะคะโดยการให้ dextran เนี่ยเราให้เป็น bolus dose นะคะคือให้ 10 ซีซีต่อกิโลต่อชั่วโมงนะคะเราต้องเจาะ hematocrit ก่อนให้และหลังให้นะคะ hematocrit เนี่ยจะลดลง 10 จุดเลยนะคะ ถ้าสมมติเราให้ normal saline เนี่ย hematocrit จะลงแค่ 2-3 จุดแค่นั้นเองนะคะถ้าลงเกิน 10 จุดเนี่ยนะคะเราต้องคิดถึงแล้วนะคะว่าคนไข้มีภาวะเลือดออกเปล่านะคะอย่างเช่นเดิมเนี่ย hematocrit 50 ควรจะลงสัก 40 นะคะถ้าลง 38 เนี่ยต้องคิดแล้วว่ามีภาวะเลือดออกหรือเปล่านะคะอีกอันหนึ่งเนี่ยนะคะก็ต้องทราบไว้ด้วยว่า dextran เนี่ยจะดึง hematocrit ลงได้ 10 จุดก็จริงนะคะแต่จะไม่ลงต่ำกว่าค่า baseline เขานะคะเช่นถ้า baseline เขาเนี่ยนะคะเท่ากับ 42 เนี่ยอย่างไรเมื่อกี้เนี่ยจาก 50 จะลงแค่ 42 นะคะไม่ลงต่ำกว่า baseline นะคะข้อสำคัญในผู้ใหญ่เนี่ยเราก็ให้ทีละขวดนะคะ500 ซีซีต่อกิโลต่อชั่วโมงอันนี้ก็จะดึง hematocrit ได้เลยนะคะ ถ้าเป็นคอลลอยชนิดอื่นนะคะที่เป็นแบบว่าเป็น plasma substitute นะคะเช่น Haemaccel Voluven อะไรอย่างเงี้ยใช้ไม่ได้นะคะเพราะอันนั้นเหมือนพลาสมาเลยนะคะให้ไปก็เหมือนพลาสมาคนไข้ก็จะรั่วออกไปหมดเลยการวินิจฉัยภาวะช็อกในผู้ป่วยไข้เลือดออกก็ส่วนใหญ่ก็ดูอาการทางคลินิกและที่เร็วที่สุดเนี่ยเราก็จะดูระบบไหลเวียนที่ปลายมือปลายเท้านะคะเรียกว่า capillary refill ปกติเวลาเรากดตรงบริเวณผิวหนังเขานะคะปลายมือปลายเท้าเนี่ยกดไปแล้วเนี่ยจะ แดงกลับมาภายในเวลา 2 วินาทีถ้าเรากดแล้วเนี่ยนะคะยังขาวอยู่เป็นเวลา 4-5 หรือว่าเกินกว่านั้นเนี่ยแสดงว่าระบบไหลเวียนที่ปลายมือปลายเท้าเนี่ยไม่ดีละอาจจะเป็นการวินิจฉัยที่รวดเร็วในภาวะช็อกนะคะถ้าวัดความดันนะคะในผู้ป่วยเด็กเนี่ย ช็อกในไข้เลือดออกส่วนใหญ่จาก plasma leakage นะคะก็จะมีความดันแคบนะคะเท่ากับหรือน้อยกว่า 20 นะคะแล้วก็อันนี้เนี่ยจะพบได้ในเด็กเยอะมากนะคะแต่ว่าถ้าผู้ป่วยมาด้วยภาวะช็อกแล้วความดันต่ำนะคะก็ส่วนใหญ่จะต้องคิดถึงภาวะเลือดออกข้างในซึ่งบางครั้งเนี่ยมันจะมองไม่เห็นนะคะที่เรียกว่า concealed bleeding ในผู้ใหญ่เนี่ยนะคะเด็กโตหรือผู้ใหญ่เนี่ยภาวะช็อกเนี่ยส่วนใหญ่จะมาด้วยว่าหน้ามืดนะคะหรือที่เราเรียกว่า orthostatic hypotension แล้วก็มาด้วย hypotension ด้วยนะคะในผู้ใหญ่ไข้เลือดออกเนี่ยนะคะส่วนใหญ่จะมีภาวะเครียดจะมีโรคกระเพาะอยู่แล้วนะคะมันอาการเลือดออกในผู้ใหญ่เนี่ยจะพบได้บ่อยกว่าในเด็กก็ต้องคิดถึงภาวะเลือดออกได้นะคะแต่นี้ในคนไข้ที่มาเราเจอคนไข้ที่มีภาวะช็อกมาเนี่ยเราจะวินิจฉัยแยกได้ยังไงนะคะจากช็อกอย่างอื่นเช่น septic shock anaphylactic shock หรือ cardiogenic shock เนี่ยนะคะอันนี้เนี่ยถ้าคิดถึงไข้เลือดออกเนี่ยเราดูจากประวัติก็ได้นะคะว่าส่วนใหญ่ตอนช็อกเนี่ยนะคะไข้จะลงนะคะแล้วก็ผู้ป่วยจะอาการไม่ดีขึ้นนะคะการวินิจฉัยที่ง่ายที่สุดก็คือการเจาะ CBC นะคะหรือเจาะ hematocrit อย่างเดียวเนี่ยจะเห็นว่า hematocrit จะเพิ่มขึ้นเนี่ยอย่างน้อย 20% หรือ 30% นะคะคือถ้าวินิจฉัยเป็นไข้เลือดออกเนี่ย hematocrit จะขึ้น 20% อย่างเช่นจาก 40 เนี่ยก็เพิ่มเป็น 48 เนี่ย 20% นะคะถ้าจะช็อกเนี่ยส่วนใหญ่ควรจะขึ้นประมาณสัก 30% ก็ประมาณ 52 50 หรือ 52 นะคะอันนี้ก็เป็นการที่จะช่วยวินิจฉัยได้อย่างรวดเร็วเลยนะคะอีกอันหนึ่งก็คือว่าบางครั้งเนี่ยนะคะในผู้ป่วยที่มีโรคแทรกเนี่ยจะมีไข้ด้วยเราจะแยกจากภาวะ septic shock ค่อนข้างจะยากนะคะเราก็มีวิธีง่ายๆนะคะเจาะ ESR ดูนะคะ Erythrocyte Sedimentation Rate นะคะถ้า ESR ปกตินะคะไม่ตกเลยเนี่ยนะคะส่วนใหญ่จะคิดถึงภาวะ Dengue shock syndrome นะคะแต่ถ้าสมมุติว่า ESR เกิน 20 เกิน 30 เนี่ยให้คิดว่าเป็นภาวะ septic shock นะคะแต่ว่าถ้ายังไงก็ตามเนี่ยในระยะแรกที่วินิจฉัยนะคะผลแลบยังไม่มาเนี่ยนะคะถ้าเราแยกจาก septic shock ไม่ได้เนี่ยเราก็อาจจะให้ ยาปฏิชีวนะไปพร้อมๆกับการที่รักษาไข้เลือดออกเลยนะคะเราก็คงจะรอสักพักหนึ่งแล้วก็ถ้าเป็นไข้เลือดออกเนี่ยนะคะส่วนใหญ่ปริมาณน้ำเนี่ยให้ไม่มากเนี่ยนะคะคนไข้ก็จะresponse แล้วก็ความดันจะกลับมาเป็นปกติภายในเวลาสั้นๆนะคะ ครึ่งถึง1ชั่วโมงความดันก็กลับมาได้แล้วค่ะ